ยังไงครับดอกนี้ โอ้โหดอกนี้จัดไปอีกครับ เบาๆชิวๆฮะ103 บาท รอบสุดท้าย รีหรือเปล่าดอกนี้ re spin ด้วย โอ้โหของเขาดีอะครับ เฮ้ยอย่าบอกนะตัวแพงรอบที่สองอุ้ยเข้ามาอีกแล้วกูดู ว่าจัด อย่างเวอร์กูดู อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมตัวตึงนักปั่นอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะวันนี้เราอยู่กับ Fortune Mouse นั่นเองนะครับหนูแห่งโชคลาภนะครับปีนี้นะครับเป็นปีเสือแล้วนะครับไม่รู้ว่าเกมหนูเนี่ยปีหนูเนี่ยยังจะแจกอยู่หรือเปล่านะคุณดูนะครับวันนี้เราก็จะลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นยูทใหม่นะครับที่ ได้เล่นมาแล้วได้ผ่านการเล่นมาแล้วหนึ่งเกมนะเพื่อนนะครับ เป็นเกมเสือนะครับที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็เป็น คลิปต่อนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับผมอันนี้ผมได้ถอนไปแล้วแล้วฝากเข้ามาใหม่เป็น200นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เกมนี้ยังไม่ผ่านการเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาจวดให้ดูละกันนะครับ วันนี้นะครับจะเล่นสักเบ็ด5 บาทก่อนละกันนะครับทุนแค่200นะฮะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่า เจ้าหนูนะครับแห่งโชคลาภนี้จะแจกหรือเปล่านะครับกับ user ใหม่นะครับผมโอเคส่วนผมในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมจะวันนี้50รอบนะครับแล้วก็ bet 5 บาทนะอย่าลืมเปิดแทโบด้วยนะครับผม โอเค ไป มาดูกันว่าการหมุนฟรี50รอบเอ้ยไม่ใช่หมุนฟรีการหมุน auto นะครับ50รอบแล้วเปิดเทอร์โบนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ไปเลย เฮ้ย เวอร์จัดจัด เปิดแรกก็มา100เลยอ่ะคุณดูตัวแพงด้วยนะครับ จัดไปเพื่อน love เฮ้ย re spin คุณดู เปิด2เกิน re spin เลยเหรอ จัดมา ถ้ามาขนาดนี้แล้ว จัดมาเลย ยังไงครับ สักทีเถอะเพื่อน โอ้โห จับคู่ไม่ได้สักทีจังหวะนี้วายมายังไงครับเกือบเต็มจอคุณดูโอ้โห15 บาท เกินไป รีหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่รีนะครับผมเกือบโดดนะ ดอกนี้มาอีกแล้วครับผมโอ้โห user ใหม่ของเขาดีจริงๆฮะ แม่เว็บนี้ของเขาดีจริงๆฮะ จังหวะนี้รีไปดีรอบที่2นะครับผม จะเต็มจอหรือเปล่าเมื่อกี้มันไม่เต็มจอคนดู แต่คือมันโดดนะแต่มันไม่เต็มจอนะครับอย่างปั่นอะมาดีเต็มจอดอกนี้โอ้โห ขอเน้นๆอะดอกนี้ขอเน้นๆเลยครับ เท่าไหร่ไม่รู้นะ150 บาทโอเคครับผมค่อยยังชั่วฮะ โอ้โหเหลือจะเชื่อแตกน้อยแต่แตกนะ ไปต่อครับผม โอเคดอกนี้จัดมา30 บาทเบาๆโดดอีกหรือเปล่าไม่โดดครับผมหลอกไปก่อนนะฮะ โอเคดอกนี้จัดมาอีก30 บาทเบาๆฮะ มาดิ มาดิครับ เข้านะแต่เข้าน้อยเอ้ยเข้าน้อยแต่เข้านะ ยังไงจังหวะนี้รีอีกหรือเปล่ารีอีกแล้วคนดู รอบที่3หรือเปล่าวะใช่ปะ ไม่ได้นับด้วย โอ้โหจังหวะนี้วายเต็มโอ้ยบวกกันมาอีกแล้วเต็มจอคนดู เฮ้ย โคตรเวอร์โคตร god โคตรอลังการ กันไป ไม่รู้จะสุดไปไหนอะครับยูทใหม่เนี่ย โอ้โห250 บาทเบาๆครับ แตกน้อยแต่แตกนะ เหลือจะเชื่อคนดู ทุน200อะครับ บวกกันมาอีกแล้วอะคนดู เฮ้ย เวอร์ หัวจัด เหลืออีก28 spin นะครับผม โอ้โห หมานคักมันแน่ครับ โคตรหมานนะคนดู บวกทีละร้อยทีละร้อยอ่ะ โอเคนึกว่าจะรีอีก รีอีกหรือเปล่าหลอกอีกแล้วครับผมติดหลอกนะฮะ ยังไงคนดูโอ้ดอกนี้สวยครับโอ้ยแล้วตัวแพงเข้ายังบ่อยโอ้ดู บวกบี100เนี่ยครับนี่แค่เบ็ด5 บาทนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ User ใหม่ของเขาดีอะคนดู อย่าลืมนะครับสูตรนี้เลยนะฮะ แต่ต้องเป็น user ใหม่นะ user เก่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมเพิ่งเปิดยูทมานะ เพิ่งเล่นเกมที่2นะครับยูทนี้นะ มาดิ ก็มาดิครับ5 บาทนะฮะ โอเคดอกนี้บวกกันมาอีกแล้วโอ้โหดู รางวัลใหญ่ไม่มาเลยวะ <laughs> โอ้โห มาเนี่ยแบบเนี้ย100 100นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ถือว่ากำไรอยู่ดีนะครับผม คือจะบวกมากบวกน้อยก็ยังดีกว่าขาดทุนใช่ไหมล่ะนะครับ โดดดิโอ้โหตัวแพงเกือบเต็มจอดู จังหวะนี้โดดมา ต้องจัดหน่อยแล้วตัวแพงต้องจัดหน่อยแล้ว เต็มจอไป อย่าเอาส้มมานะเพื่อนอย่าเอาส้มมานะ ส้มกินเบื่อแล้วช่วงนี้ นะ ตอนนี้1,300นะทุน200อ่ะเฮ้ยตัวแพงกูดู เนี่ย ของจริง สูตรนี้ของจริงคุณดู ย้ำนะครับต้องเป็น user ใหม่เท่านั้นนะฮะ user เก่านี้ผมไม่แน่ใจเลยจริงๆนะฮะ เฮ้ย500 บาทอะคุณดู ทุน200โคตรเวอร์ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วหรือเปล่า ยังไงครับดอกนี้ โอ้โหดอกนี้จัดมาอีกครับ เบาๆชิวๆฮะ103 บาท รอบสุดท้าย รีหรือเปล่าดอกนี้รีสปินด้วย โอ้โหของเขาดีอะครับ เฮ้ยอย่าบอกนะตัวแพงรอบที่สองอุ้ยเข้ามาอีกแล้วกูดู เวอร์จัด อย่างเวอร์กูดู เฮ้ย นี่แค่เป็น5 บาทนะเนี่ย เหลือจะเชื่อครับ โอ้ยตัวแพงเข้า2 รอบเลยเอาวันนี้ เฮ้ย เวอร์ อันนี้ยูทใหม่นะคุณดูย้ำว่ายูทใหม่นะครับ ไม่ใช่ยูทเก่านะครับ โอเค กำไรทุน200กำไรวันนี้นะครับก็อยู่ที่คลิปนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ 2,255 บาทนะครับแต่ยอดรวมมัน 2,455 นะครับก็หักออก200นะครับที่เป็นทุนเรานะ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เกม Fortune Mouse นะครับกับ User ใหม่นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับกับสูตรนี้นะฮะ User ใหม่นะครับ แล้วก็ Turbo แล้วก็ Auto Spin นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามที่ลิงก์ที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ